วันนี้พี่หมีพาทำเกี๊ยวห่มผ้าไส้แน่น สูตรนี้ไม่เน้นแป้งแต่เน้นเครื่องต้องแน่นไว้ก่อน ปูอัดเต็มชิ้นมาพร้อมหมูกุ้งแบบจุกๆ ปรุงรสเข้าเนื้อแบบไม่ต้องจิ้มก็อร่อย อย่ารอช้าตามพี่หมีเข้าครัวมาเลย เริ่มจากทำไส้เกี๊ยวกันก่อน โขลกกระเทียม รากผักชีให้ละเอียด ใส่กุ้งสับ หมูสับปรุงรส น้ำตาลทรายขาว เกลือ พริกไทยป่น น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว ลงไปโขลกให้ทุกอย่างเข้ากัน ใส่แป้งมันแล้วโขลกต่อจนไส้เหนียวเด้ง พักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีในตู้เย็น ระหว่างที่รอหมักไส้เกี๊ยว เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันต่อเลย นำ กระเทียม พริกขี้หนูสวน รากผักชี เกลือป่น น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ใส่ลงในเครื่องปั่น แล้วปั่นให้เข้ากันเตรียมไว้เลย ตอนนี้ไส้เกี๊ยวของเราก็หมักจนได้ที่แล้ว มาห่อเกี๊ยวกันต่อ วางแผ่นเกี๊ยวลงบนเขียง ใส่ไส้เกี๊ยว ตามด้วยปูอัด บี้ตรงปลายของปูอัดให้บานๆออกมาเล็กน้อย แล้วตักไส้เกี๊ยววางลงไปอีกครั้ง แล้วนำปลายเกี๊ยวทั้งสองด้านมาปิดเข้าด้วยกัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ตั้งซึ้งสำหรับนึ่งกันต่อเลยจ้า รองใบตองในซึ้ง ทาน้ำมันเล็กน้อย แล้ววางเกี๊ยวลงบนใบตอง โดยเว้นระยะห่าง เพื่อกันไม่ให้เกี๊ยวติดกัน ฉีดน้ำเล็กน้อย แล้วนึ่งด้วยไฟกลาง เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที เมื่อเกี๊ยวสุกแล้ว พี่หมีจะทาน้ำมันกระเทียมเจียวให้ทั่วทั้งชิ้น เพื่อความหอมและป้องกันเกี๊ยวติดกัน จากนั้นจะเสิร์ฟลงจาน โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพี่หมี รสชาติกลมกล่อมกำลังดี ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย แต่ถ้าจิ้มก็ยิ่งแซ่บ ฟินขึ้นไปอีกแบบ เมนูนี้พี่หมีแนะนำเลย ทำแล้วต้องทำอีกแน่นอน